ครับนมัสการครับ
เจริญพรท่านผู้
ครับ
ดำเนินรายการผู้จัดรายการแล้วก็ ผู้ร่วมรับฟังอยู่ในห้องและที่ถ่ายทอดสดผ่านช่องทางอื่น อาตมาภาพพระครูวิบูลย์เจติยานุรักษ์
ครับ
ในตำแหน่งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีและ มีส่วนเกี่ยวข้องกับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในฐานะเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์
ครับ
สุพรรณบุรี แล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการร่วมร่างหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา
อืม
มีโอกาสได้ร่วมรับรู้รับฟังแล้วก็ มีโอกาสได้สัมผัสกับ การทุจริตคอร์รัปชันในรูปแบบต่างๆทั้งที่ประสบด้วยตนเองแล้วก็ทั้งที่รับรู้รับฟังจากคนอื่นมาซึ่ง
อืม
ถ้าหากว่าจะให้ พูดกันตรงๆโดยส่วนตัวก็คิดว่า มันเหมือนจะเป็นเรื่องที่แก้ยากมากแล้วในประเทศไทยของเราเนี่ย
อืม
ยังมองไม่เห็นฝั่ง
ครับ
ว่าจะแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างไร แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็รู้สึกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ สำนักงานปปช.ในมิติใหม่เนี่ยมีการทำงานในเชิงรุกมากขึ้น พยายามที่จะหาช่องทางเพื่อระงับยับยั้งการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยให้มันเบาบาง จนถึงที่สุดมีอันดับโลกเนี่ย
อืม
อยู่ในเกณฑ์ที่ ต่ำกว่าสามสิบลงมาซึ่งมันอาจจะเป็นฝันในอากาศก็ได้
ครับสอบตกฮะหลวงพ่อฮะ
อ่าเพราะว่าจากปีหกสิบอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะเก้าสิบหก
ครับผม
เอ่อปีหกสิบเอ็ดลงไปอยู่ที่เก้าสิบเก้า
ฮะเราได้เราได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเลขมากขึ้นตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งมาใช่ไหมฮะ
จากจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศเนี่ยเราทุจริตคอร์รัปชัน ปัจจุบันปีที่แล้วอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสี่
อืม
ได้คะแนนก็แค่สามสิบหก
ครับ
แสดงว่ามันมีการขยายตัวเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมากขึ้นทั้งทั้งที่ในรัฐบาลยุคปัจจุบันเนี่ยก็ประกาศเป็นนโยบายชัดเจน ซึ่งรัฐบาลก่อนๆก็ประกาศมาชัดเจนแต่อาจจะเป็นเพราะว่า คือถ้าเรามองอดีต
ครับ
มันก็มีมาตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์มาแล้วเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในกิเลส
อืม
มันติดใจกันมาตั้งแต่ยังไม่ได้มาอยู่ในคลันของพ่อแม่ไอ้นี่คือหลักการนะ
อืม ครับผม
หลักการทางศาสนาพุทธ คนที่เกิดมาเนี่ยมันจะมีความโลภความโกรธความหลงเนี่ยติดมาใน ยีนของวิญญาณเลยว่างั้น
อืม
แต่เพียงว่าในวัยเด็กถ้าหากได้รับการอบรมกล่อมเกลา อย่างเข้มงวดมาโดยตลอดเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้กิเลสคือความโลภความโกรธความหลง มันเบาบางลงไปได้มากเขาเรียกว่ามีการพัฒนาจิต
ครับ
อันห้าก็คือว่าเด็กและเยาวชนในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยมันได้รับการอบรม น้อย ตอนอยู่ในบ้านอยู่กับพ่อแม่ก็ความจริงต้องอาศัยคุณพ่อคุณแม่นะอบรมแต่ปัจจุบันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่เพื่อเตรียมตัวไปทำงานอย่างที่รู้กัน
ครับ อืม ครับ
กลับบ้านก็เย็นค่ำบางทีก็ไม่เจอกันเลย ในขณะที่เด็กและเยาวชนต้องไปอยู่ในสถานศึกษาเพื่อ ไปอยู่กับคุณครู คุณครูก็ไม่สามารถที่จะทำการอบรมสั่งสอนเด็กและเยาวชนได้เหมือนยุคก่อนๆยุคก่อนๆนี่ตีจนกางเกงขาดก็
ครับ
รู้สึกว่าตัวเองผิด
อืม
เคารพรักครูเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ไม่ได้รู้สึกโกรธเกลียดอะไรคุณครูแต่ปัจจุบันนี่อย่าว่าแต่ไปถึงขั้นกับลงมือทำโทษเลย แค่พูดไม่ไพเราะหน่อยก็เด็กก็กลับไปฟ้องผู้ปกครองผู้ปกครองก็มาเล่นงานครูฟ้องผู้อำนวยการให้ลงโทษครู เด็กและเยาวชนของเรามันก็เลยกลายเป็นกลุ่มคนที่ ซึ่งอยู่ในวัยควรจะได้รับการอบรมสั่งสอนชี้นำให้อยู่กับคุณธรรมและจริยธรรม
อืมครับ
ศีลธรรมที่ดีงามเนี่ยกลายเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งปล่อยไปตามยถากรรม พ่อแม่ก็ไม่มีเวลาอบรมไปโรงเรียนลูก ควรจะอยู่กับการดูแลของครูครูก็ปล่อยไปตามยถากรรมถึงเวลาก็เข้าสอน หมดเวลาหมดชั่วโมงแล้วก็แล้วกัน
ครับ
เนี่ย อันนี้คือมันเป็นมูลเหตุอย่างหนึ่งที่เมื่อเด็กและเยาวชนในประมาณสักช่วงสักยี่สิบปีมาเนี่ย ถูกปล่อยปละละเลยมาเมื่อเขาโตขึ้น เรียนจบมีงานมีการทำ เข้าไปอยู่ในระบบราชการก็ตามรัฐวิสาหกิจก็ตามเนี่ย จิตใจที่เขาไม่ได้อบรมให้รู้บาปบุญคุณโทษมาพอสมควรไอ้กิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ในจิตวิญญาณข้ามภพข้ามชาติมาคือความโลภ
ครับ อืม
อันเป็นฐานของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันก็เลยแสดงฤทธิ์แสดงฤทธิ์ได้มาก แล้วมันไม่มีสติที่จะไปกำหนดแม้กฎหมายก็ชัดเจนว่าคนทำผิด
ครับ
ก็มีสิทธิ์จะถูกลงโทษจำคุกเนี่ย
อืม
มันก็มีคำพูดว่าคุกของเราก็มีสำหรับเอาไว้ขังคนบางกลุ่มเท่านั้น
อืมครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ เป็นตัวอย่างของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของคนที่มีเงินและก็มีอำนาจรัฐ
อืม
ส่วนหนึ่งเลยทำให้เกิดภาพว่า
ครับ
มันไม่มีตัวอย่างอะไรให้เห็นว่าสุจริตแล้วจะได้ดี
อืม
อย่างชัดเจน
ครับ
การทุจริตคอร์รัปชันของข้าราชการบางคนซึ่งอย่างที่อาจารย์ท่านแรกอาจารย์ไพโรจน์พูดนะบอกว่าโชคดีแล้วที่ออกมาจากระบบราชการ เพราะว่าเขาก็คงรู้ว่าในระบบราชการมันมีการทุจริตคอร์รัปชันมาก อันนี้ถ้าถามว่าในอนาคตเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันของชาติให้มันประสบผลสำฤทธิ์ได้เนี่ย ก็คงต้องหวังว่าปปช.จะมีเทคนิคทางกฎหมายจะมี power ในการขอออกกฎหมายที่มันมีบทลงโทษเข้มข้นขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นมาตรการปราม แต่ถ้าจากว่าจะไม่ต้องใช้กฎหมายมากเนี่ยก็ต้องเริ่มที่เด็กกับเยาวชนให้ชัดเจนกว่านี้อย่างเช่นที่ทำหลักสูตรทุต้านทุจริตศึกษาเพื่อจะเอาเข้าไปใช้ในสถานศึกษาเนี่ย
อืม ครับ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คงจะต้องพึ่งพาอาศัยว่า พระที่เป็นครูสอนศีลธรรมของสังกัดคณะสงฆ์และก็ครูบาอาจารย์ผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยก็จะให้ ช่องทางให้โอกาสที่นำเอาการปลุกจิตสำนึกว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันมีผลร้ายต่อประเทศอย่างไร
อืม ครับ
คนที่ได้รับผลกระทบจริงๆก็คือแม้แต่ตัวผู้ทุจริตเองนั่นแหละ เขาทุจริตได้เงินไปเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ยเขาก็คิดว่ามันเป็นความสุขของเขา แต่หารู้ไหมว่าไอ้เงินพันล้านหมื่นล้านที่ได้ไปโดยการทุจริตนั้น
ครับ
ก็ได้แค่เสวยสุขเฉพาะชั่วครู่ชั่วยามเขาคิดไม่เป็นไง
อืม
อาหารเนี่ยคุณจะกินมื้อละแสนมันก็แค่อิ่ม
อืม
กินอาหารมื้อละแสนกับกินก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาทมันก็ตอบสนองร่างกายแค่อิ่มเหมือนกัน
ครับ
คุณจะมีบ้านกว้างสักห้าร้อยไร่ปลูกบ้านโดยราคาหมื่นล้านแสนล้านอะไรก็แล้วแต่บ้านเป็นทองคำทั้งหลังเนี่ย สุดท้ายถึงเวลาหลับจริงๆ
อืม
ร่างกายทั้งร่างกายของคุณก็อยู่ได้แค่แผ่นหลังแตะพื้นเท่านั้น
อืม
มันไม่ได้ไปนอนกว้างใหญ่ไพศาลเป็นร้อยๆไร่อย่างที่มีบ้านหรอกแต่เขาคิดไม่เป็น
อืม
แต่สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นความสุขนั้นน่ะ มันสุขได้เฉพาะเขากับครอบครัวแต่สังคมรอบข้างมันไม่ได้เป็นสังคมที่สุจริตเนี่ย มีเงินก็ใช่ว่าจะมีความสุขไปทางไหนก็ห่วงอภัยานอันตรายกลัวจะถูกปล้นถูกจี้ ซึ่งถ้าหากว่าคนมันมีคุณธรรมดี ไม่ต้องทุจริตให้รวยแค่พอมีกินมีใช้เขาก็สามารถมีความสุขอย่างแท้จริงได้คือเขาอ่านความสุขของชีวิตผิด
อืม
คนยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ถ้าเราปลูกฝังเยาวชนตั้งแต่ แรกๆที่เขายังอายุไม่มาก ไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็เติบโตไปอย่างคนที่ถูกอบรมจิตใจก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไล่น้ำเสียออกไป
ครับ
ซึ่งการสร้างคนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอาตมาเคยเปรียบเทียบว่าการสร้างคนเนี่ยมันไม่เหมือนปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ถ้ายุคใดมีความนิยมเช่นสมัยเมื่อสัก
อืม
ยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยนิยมปลูกต้นประดู่กิ่งอ่อน
ครับ
เพราะมันโตเร็วแล้วก็ออกดอก เหลืองแล้วก็ดอกมันก็จะหอมด้วย
อืม
ก็ทั้งส่วนราชการอะไรก็มีต้นประดู่กิ่งอ่อนเยอะแยะไปหมดปลูกกัน กว่าจะรู้ว่าปลูกประดู่กิ่งอ่อนนะมันไม่ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าผ่านไปยี่สิบปี
ครับ
หาแก่นเอาไปทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเทียบกับต้นไม้อื่นที่มีแก่นอายุยี่สิบปีเท่ากันเนี่ยอาจจะขายได้ต้นละหลายหมื่น
อืม อืม
ประดู่กิ่งอ่อนปลูกมายี่สิบปีโค่นทิ้งก็เอาไปเผาทำถ่านยังไม่ได้
ครับ
คนกับต้นไม้มันต่างกันตรงที่ ต้นไม้ปลูกไปยี่สิบปี ไม่มีประโยชน์โค่นทิ้งได้ปลูกต้นใหม่ไม่กี่ปีก็อาจจะโต
ครับ
แต่คน ถ้าถูกวางแผนพัฒนาผิด
อืม
ตอนเป็นเด็กไม่สอนให้เขาเป็นคนดีหนักแน่นในคุณธรรม ผ่านไปยี่สิบปีเขาเป็นคนโตขึ้นมาเนี่ยมันจะฆ่าทิ้งเหมือนโค่นต้นไม้ไม่ได้
อืม
คนที่โตมาแบบผิดรูปผิดระบบ เขาจะเป็นปัญหาของสังคมไปตลอดชั่วชีวิตเขา
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจว่าผู้มีอำนาจในรัฐบาลหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยตระหนักชัดและเข้าใจจริงจริงใจต่อการจะช่วยกันสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีให้เป็นน้ำใสเพื่อพาประเทศไทยให้ใสสะอาดได้มากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามอาตมาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคณะสงฆ์
ครับ
เป็นผู้ต้องเผยแผ่คำสอนในทางพุทธศาสนาทำหน้าที่อบรมให้คนเป็นคนดีและในนามของมหาจุฬาด้วยก็เชื่อว่าผู้บริหารระดับสูงของมหาจุฬาทุกรูปทุกท่านเนี่ย
อืม
ก็ยินดีพอใจที่จะทำงานตรงนี้และพร้อมจะให้ความร่วมมือกับปปช.ในทุกกรณีในทุกมิติ
ครับ ครับผม
ที่ขอบเขตของอำนาจและกฎหมายให้ทำได้เราขอเจริญพรเบื้องต้นไว้เท่านี้ก่อน
ครับผมนมัสการขอบพระคุณมากครับ